สบายดี มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อที่สองของการเดินทาง การเดินทางมาถึงจุดหมายปลายทางของการเดินทางของเราเท่านี้นั่นก็คือห้วยน้ำตกตาดน่าน ซึ่งเป็นน้ำตกตาดที่งามที่สุดอีกหม่องหนึ่งของประเทศลาว งามแท้ๆแต่ไปได้ไปสัมผัสเนี่ยโอ้บอกให้เลยว่า หนาวสุดๆเลย ตอนนี้ข้าพเจ้าก็จัดแจงเรื่องบนอยู่บนนอนเหียบห้อยเนาะนอนข้างน้ำตกตาดเลยอ่าสวยงาม เออ เจ้า แล้วก็นี่คือเต็นท์ของข้าพเจ้า อืม เอาเขียวเขียวคู่ใจแล้วก็ของ โปไก่ อ่านี่ของโปไก่ เป็นของโปไก่แล้วก็ยับมาหน่อยนึงของ อ่าบวี แล้วก็ของตันเป่าอยู่เทิง <laughs> อ่ะเดี๋ยวให้เบิ่งก่อนว่ามื้อนี้เนาะ โปไก่เพิ่นมีอาหารแลง มีสิเป็นหยัง ไปเบิ่งกัน สวัสดีครับโปไก่
ครับ
วันนี้มีอะไรทานครับ
วันนี้เชฟสมหวังกำลังโชว์เทคนิคการหุงข้าว
อ่า <laughs> หุงข้าว
ข้าวเหนียวโดยไม่หม่าข้าว
โดยไม่หมาข้าว
ยอดเลยครับ
มันจะได้กินบ่จะบ่มาขอก่อนไอ้หวัง
โอ้ย บ่ได้กินก็กินไปได้แล้วตัวเองเฮ็ดตัวเองทำเนาะ
ฮะ โธ
เพราะว่ามันบ่มี่ มันบ่มีกระบังไม้เด้ซะ
ย เจ้าก็มาหน่อยนึงก่อนก็บ่ได้บ่
มาจะไสเอามาอยู่ไสเอามาเอาอยู่ไสมามามามันมันสิมาเฮ็ดอยู่ไส
เอาเด้ตู้เย็นก็มีก็มาที่ตู้เย็นน่ะ
กระบังไม้กระบังเบาะก็บ่มีนี่โอ้ลำบากยากเย็นกันนี่
ห่าน
อื
ลำบากเฮ็ดตัวเองลำบากมันก็ลำบากตัวเนาะ
ม เอา
อืม อ่ายังกินมันยังแต่งกินมื้อนี่
ต้มน้ำมันเต็มกินแล้วแล้ว
ฮะ
ต้มน้ำไว้กิน
นี่ต้มน้ำ อ๋อต้มน้ำไปกิน
เจ้า
อืม
มีต้มส้มหมูอาหารเย็น
ฮะ
ต้มส้มหมู
ต้มส้มหมู
ต้มต้มอย่างก็เชฟหวัง
ต้มส้มหมูเขาว่าแหละ
ใส่ใส่ใส่เปิดมาด้วยเปิดด้วยเปิดด้วย
เด้
เปิดมาดู
จ้าอี
โอ้ย ผักบึกอึดบ่อยากเจ้าคือบอกใส่ผักน้ำแหน่ ฮะ ต้มหมูต้มหมูละล่ะผักกับบ่ใส่ไอ้หวังเอ้ย
ให้ค่อยเอาพักมาแต่ที่เด้ อพักมาที่ไสผักกูดบุแม่ขักเจ้าไปเอามากินจนหมดแล้วให้ค่อยไปเอาใส่อีกเฮือกับบ่มี
ห่าน ขันบ่มีแนวใส่กับผักมีดนี่เด้ใส่ไปโลดนี่นะ
โอ้ก็ลืมสนะผักข้ายัดเข้ามากันแล้วครับ
เออ <laughs> นี่น้องชายเฮ็ดข่อยเมื่อคืนนี่นะหักลากเลยนะ
อืม โอ้บ่เป
พี่เล็กหลาย
วันฮันเล
็นน้องชายเป็นแบบ
วันฮันเลโบก
บรรเลนโบก
ที่ อืมตายแล้วว่ะ
<laughs> อ่า เป็นไงบ้างโปรเดินทางวันนี้ครับ
ก็วันนี้
ก็เพลียนิดนึงครับ เพราะว่ามันปีนข้ามหินเยอะ
ครับ
แต่โดยโดยรวมแล้วถือว่าผมชอบบรรยากาศนะครับแต่ว่าการล่องแต่ละแก่งเนี้ยมันมันทำให้เกิดความท้าทายในช่วง
อืม
จะบอกว่าในช่วงวัยรุ่นของผมตอนนี้
<laughs>
เพราะการปีนในบางแก่งเราเรือข้ามไม่ได้นะครับต้องลากต้องลากเรือนะครับ
ครับ อืม
ลากเรือแล้วก็ต้องแบกสัมภาระ
อืม
ย้ายมานะครับ
ครับ
ก็ใช้เรือต่อสองสองสามต่อนะครับ
อืม ครับครับ
แล้วก็บางช่วงต้องใช้เรือพายเอานะครับ
อืม
เพราะไม่มีไม่มีเรือยนต์
ครับ
นะครับ เราก็ต้องตามสภาพที่เรามีครับ
อ๋อ
เพราะว่าสำคัญที่สุดคือเรื่องของธรรมชาตินะครับ อย่างอื่นมันเป็นองค์ประกอบที่ว่ามีก็ได้ไม่มีก็ได้นะครับว่าเรามาเสพธรรมชาติกัน
อ่า ครับ
ครับ
เห็นว่าวันนี้ยกเครดิตให้กับพี่หวัง
ใช่ครับใช่ครับต้องปล่อยต้องปล่อยเชฟหวังเลยครับ
อ่า
เพราะว่า
<laughs>
เชฟหวังนี้เขา เขาควบคุมสถานการณ์ทั้งหมดนะครับ
ครับ
เขาจะไม่ปล่อยให้เราขยับทำอะไรเลย
<laughs> แต่เมื่อคืนที่ผ่านมาพลาดเนาะ
ใช่ครับเมื่อคืนเชฟหวังทิ้งเจ้านาย
พลาด <laughs> เออตายตาย
แต่เยี่ยมครับเยี่ยมครับ
เออครับครับ ช่อนงูเห่าครับโป
โอ้สุดยอดครับ
แหม
ชโดนะครับ
สวย
สวยมาก
ใสสวยเลยครับ
โอ้นี่นะครับ ย้อนแสงนิดนึง
อ่า เสียดายสามตัวโปไม่อยู่ เสียดายมาก
ครับ อันนี้พี่โจครับไปล่าอาหารเย็นนะครับ ตัวนี้คือช่อนงูเห่านะครับ
ช่อนงูเห่าครับช่อนงูเห่าทองคำ
ช่อนงูเห่าทองคำ
ใช่ครับ
อืมครับ
สวยมาก
พี่โจตึกเบ็ดหมาน
สวยมากสวยมาก
ไปเลยก็พี่โจ
ปลาข้วน
ปลากวน
ปลาเท่าไหร่ปลาข้วนปลา